เฮียนเอาลูกเฮียนเอาเฮ้ย
ชื่อว่าเฮ้ยคะน่ะ
ลาวๆค่ะ ลาว
ลาวลาวฮัลโหลอยู่ปากไรค่ะ
ๆกองล่างค่ะ
กองล่างอย่างเขาดำทันเนี่ยปากละเป็นลูกสาวค่ะฮะฮัลโหลฮังลีว่าฮังลี <laughs> เอสาวน้ำลันสวยมาก สวยมากหนึ่งสองสามสองสามลูกไหลมา
เออมาเหล็บไว้อะ
<laughs> มาเหลไปอ่ะทางลีกะ <laughs> สาวๆมาจากที่ไหนเนาะสวยจัง <laughs> ลูกไหลมา
ลายค่ะมาค่ะ
ไล่ค่ะฮัลโหลฮาวาแหละ <laughs> สาวไล่ค่ะในทางลีเนาะ <laughs> ไปซุ้มค่ะสวัสดีค่ะในวิดีโอได้ค่ะเดี๋ยววันพี่น้องเขาเขากว่าค่ะกินต้วยผักไทยนะคะในคลิปนี้นะคะโมจะพาทุกท่านไปหาทานอาหารไทยว่าในในงานจะมีไหมเพราะว่าคนเยอะขนาดนี้น่าจะมีเมื่อวานเห็นแวบๆแต่ว่าจำร้านไม่ได้แล้วว่าอยู่แถวไหนนะคะไปไหนว่ามันต้องแล้วว่าอยู่แถวไหนเนี่ยเจอแล้วตอนนี้คนยังไม่เยอะเท่าไหร่นะคะเพราะว่าตอนกลางวันวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งมันได้แต่ก้นเต็มไปป้อนนำค่ะเนาะมันได้มันได้มาไข่มาไข่ลาบหมู <laughs> มีอยู่ค่ะอ๋อมีพี่เขาบอกว่ามีเมื่อวานโมมาถ่ายแล้วก็เห็นแวบๆนะคะก็คือเขาจะอบหมูในโอ่งแบบนี้เลยนี่ค่ะเมื่อว่าหันแหก็
มันแนมยัง
จับใจแอมค่ะก็
มันแนมยังหนุ่ม
ไม่ได้ยังเนื้อหมูเมื่อวานยังยังค่ะล่ะ
อันนั้นไก่
โอ้ค่ะผมพูดต้อยดังในเป็นเนื้อ <laughs> ว่าจะไหนใครไรลาบหมูป้อยค่ะ
รับสุกค่ะนะ
ฮะ
รับสุกค่ะนะ
อ๋อซุปเหรอนี่ค่ะพี่เขาบอกว่ามาจากเมืองกึ๋งแล้วก็มาขายในงานถึงเดือนสี่น้ำลันเลยนะคะเรามาให้เรามาอุดหนุนพี่พี่เขาเพราะว่าพี่เขามาไกลมากเลยหมูนะคะเมื่อวานโมจะเห็นแวบๆเขาจะอบในโอ่งแบบนี้เลยค่ะก็จะเอาถ่านใส่แล้วก็เอาหมูย่างแบบนี้เลยนะคะหมูค่ะเนาะเขาก็เดอบไว้ในอบเป็นเท่าไหร่ปิ้งไว้ในอุ่มแม่ค้าแม่ค้าน่ารักมาก มาหลายก็ค่ะ
มา มาหลายคนในมาสี่ก็
โอ้มีสองก็ไงค่ะเหรอ
มีสามก็ สามก็
อ๋อ ปวดกันนอนค่ะฮะต่อ
ต่ำในปูดก่อนฮะนั่นบ้องขึ้นเต้ๆได้
อ๋อ เมื่อว่าได้บ่มใครไม่ตีนางเอาค่ะโย
อ๋อ
<laughs>
กำลังเขาใส่บ้าน กลางค่ำก็อีกก็
อ๋อ ลูกตีไหลมากค่ะ
ลูกอ่างโตมาค่ะ
อ่างโต ตั้ง ลอกศอกค่ะ
สองอ่างโต
โอ้
อัน
<laughs> ที่เขามาจากลอกจอกลัดฉานทางภาคใต้นะคะ
สามสาม ถึงสี่เฮงห้า
เมืองเกิงก็เหมือนกันก็จะอยู่ทางลัดฉานภาคใต้ค่ะ สองหลียามค่ะมาขายป้อยน้ำลัน
มียามก่อนเนาะ
<laughs> กูปอใกล้กว่าคายอยู่ค่ะ
ฮะ
กูปอใกล้กว่าคายอยู่ค่ะ
กูปอกกว่ากว่าจ้อมป้อยที่ไหน
อ๋อ
ใครว่ากับกูป้อยอะค่ะโย
อ๋อ พี่เขาบอกว่าเวลามีงานต่างๆนะคะพี่เขาจะไปขายตามงานต่างๆหลายๆที่เลย งาน งานครบรอบพระมหาเมียดมุนีนะคะก็จะเป็นจัดขึ้นสี่เอ่อห้าคืนห้าวันห้าวันสี่คืนห้าวันเลยนะคะออคาปอยปากตีตีเว้งนำลันค่ะเนาะเทเฮ็ดอ่าสี่คืนห้าวันนะคะเมื่อในก็เป็นวันที่สี่เมื่อพูกเมื่อในก็เป็นวันคืนค่ะเมื่อว่าก็วันคืนเมื่อพูกก็จะเป็นวันลื่นสุดนะคะพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายนะคะวันนี้ก็เลยมาหาอะไรทานตอนแรกคิดไม่คิดว่าจะมีอาหารไทยแต่ว่าที่นี่มีมาขายอาหารไทยหลายๆอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นหมูกระทะแล้วก็ อะไร ส้มตำแบบนี้มีเยอะมากแต่ว่าโมมาเจอร้าน ลาบ <laughs> เขาบอกว่ามีทั้งลาบดิบแล้วก็ลาบสุกแต่ว่าโมไม่ทานลาบดิบก็เลยทานลาบสุกเดี๋ยวเรารอดูกันนะคะว่าจะหน้าตาเป็นแบบไหนนะคะ เมื่อในก็มาหากิน ผักไทยข้าวผักไทยผักไทยอำไรกินมาเหิงเอาไหนคะเนาะอำถามว่าตีในป้อยในกาดป้อยตีน้ำหลานในเตมีตั้งกินไทยแฮะเผื่อมาหาต้อยนะแก้วว่ามีหนำเต้ๆค่ะ ไปต้อยค่ะเนาะว่าจะเป็นจังคือค่ะเนะงั้น รอดูนะคะว่าจะเป็นแบบไหนตอนนี้คือนั่งรอไปก่อนที่เขากำลังทำ มาไกลมากอุตส่าห์มาไกลแล้วก็เลยมาอุดหนุนถึงที่เลย ไหลมาแล้วค่ะน่าอร่อยมากแถมหน้าตาก็จะเหมือนที่ไทยเป๊ะเลยนะคะ แบบหวานด้วยค่ะเนาะยอก็สีหว่าสางหวานเจ้าในก็เหมือนที่ไทยเลยเลยค่ะทำให้คิดถึงประเทศไทยขึ้นมาเลย เฮ็ดให้ใจถึงเมืองไทยขึ้นมากำเหลว น่าอร่อยมาก เดี๋ยวเราจะหมอจะลองชาลองชิมให้เธอให้ดูนะคะ หมอจะลองชิมว่าจะเหมือนไหม อืม เหมือนเหมือน เหมือนที่ไทยเลยค่ะเนาะ เหมือนที่ไทยเป๊ะเลยโอ้ยคิดถึงเมืองไทย เหมือนเลยค่ะเนาะ
อ่า
ฮัลโหล
ส่วน ส่วนมากในเขาบอกตั้งในก้นตั้งในเขาเดี๋ยวบ่ฮู้จักค่ะนะ
หัวจักตั้งไหนหัวจัก
ฮู้จัก
เจ้าของ <laughs> ย้อนแสง
อ๋อ
ก่อนเมืองไทยหลายปีค่ะ
อ่าใครจำอยู่ค่ะอยู่เกาปีเส้นนั่นแหละอ๋อ
เก้าปีค่ะ ค่ะกว่าสิบห้าปี
อ๋อตั้งใกล้กับฮันปีเขาใกล้การนกกาเส้นไหนใกล้
<laughs> อ๋อ อันแน่
ใกล้ค่ะ
<laughs> พี่เขาบอกว่าเคยเห็นเราลำนกด้วย ถึงเนี่ยเนาะแต่ใจถึงขึ้นค่ะนะ
จ้าค่ะเอากาขึ้นเอาค่ะกันเลยก็ค่ะนะ
นั่นกว่าค่ะกะเลว่ากะว่าใครกะเลก็ค่ะเนาะ
อ๋อ
เพราะกะเหตุการณ์เนี่ยมันใครกว่า
เมื่อเลยได้เปิ้นก็ เปิ้นก็เปิดแล้วค่ะนะ
ใจอ่ะ
อ่ากว่ามากก็ง่ายอ่ะ
ปีเขาได้ใกล้เลยกว่าค่ะโยจำจำ
ยาวว่า
<laughs>
ยาวว่าจะระดับรายการค่ะอยู่
ใจค่ะเนาะ หวาน เหมือนดี
อ๋อ
ตั้งแต่ลาลินี้
นาริมีค่ะ
อ๋อ
ในเมืองกึ่งเนี่ยขายไว้คนอีสานมาเปิดค่ะ
อ๋อให้นันค่ะอ๋อ อร่อย
ก็เรียกไม่ไหนนั่นมาลาเห็นมาแหละมาแหละ
อร่อยมาก
จุดเด็กกว่าไว้ก็เลย เดี๋ยว อร่อยหักถึงจ้างขวากำเหลียวอ่ะ จะเขาจะเมื่อละ
มาแล้วก็กินหมดเดียวค่ะ ตอนนี้ก็ทานเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ลาบหมู
อ๋อหาเฮงเนาะ
ลาบหมูเนี่ยค่ะว่ะ
ข้าวเปล่ามันแหละ
ฮ่า หวาน หวานภาษาไทยเรียกว่าอร่อย
ฮ่าฮ่าฮ่าปลาเนี่ย
ถ้าหากว่าภาษาไทยใหญ่อร่อยเรียกว่า อืม หวาน ถ้าหากว่าหวานไทยภาษาไทยใหญ่จะเป็นเจม ทุกคนจะงง หมดยาวค่ะ หมดเกลี้ยง
ปลาครับ
อร่อย อร่อยเหมือนอยู่ไทยเลย
มีเลี้ยงของเราอะ หนูซื้อคนนุ่งวันเดวันนั้นเลยหันดอกเมื่อแหละ
โอเคเก็บตังค์แล้วก็ไปเที่ยวต่อกันนะคะ เก็บเงินเนี่ยก็กันเลยต่อ
เขาใส่สองคน
พี่กาเฮค่ะ
เอาค่ะขายไว้พวกเหงอ่ะ
<laughs>
นำได้แค่ติดตามบิ๊ก
อะไรอ่ะอะไรอ่ะแบบนั้นค่ะ <laughs>
อันสีเฮงค่ะนะ
ส้มค่ะ <laughs> น้ำไหนคะน่ะ
อ่านำคิดเอาอะ
อ๋อนั่นค่ะส้มค่ะ
จำนำนำค่ะนะ
ส้มค่ะเมื่อได้ก็มากินมากินลาบแพก็เซง พ่อเข่งพ่อเข่งแก็บเงินมันนะคะพี่เขาบอกว่าจริงๆมีน้ำด้วยนะคะ แต่ว่าพี่เขาไม่คิดค่าน้ำก็คือจะคิดแค่ลาบหมูเท่านั้นเอง ขอบคุณพี่เขาใจดีมากเลย <laughs> โอเค ไปกันต่อเลยค่ะ ปัดด้วยเปิ้นกาแทงค่ะ อร่อย หวานว่าหวานหวานเหมือนอยู่ไทยหลีๆคำว่าให้อันว่าใครใส่ถึงเมืองไทยคือเนาะพี่ค่ะส้มค่ะเดเมอร์ก่อนค่ะอ๋อค่ะ
ค่ะส้มค่ะ
ให้คาลีคาลีค่ะ
เอาค่ะส้มค่ะนะ
อ๋อค่ะ ตอนนี้ไม่คิดว่าจะเจอร้านอาหารไทยนะคะ เขาบอกว่าจะมากันเป็นสองร้านเลย แต่ว่าโมไปอุดหนุนแค่ร้านเดียวค่ะ เพราะว่าตั้งกินไทยค่ะเนาะเตมีอยู่สองร้านก็หนาว่าอำกากันนั่นก่อนมันไกลหนาอะไรมันนำหนาอะไรแฮก็ค่ะก็อำไรกว่ากินค่ะก็มาปันแห้งตีร้านในอ่อนตั้งแฮก็เต็มกว่าหาด้วยแทงเนาะค่ะเนาะย้อนปัวต้องเต็มยาวค่ะโมก็ไม่หาไม่ไปหาอะไรทานแล้วนะคะ เพราะว่าต้องท้องเต็มแล้วนะคะ ก็จะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ <laughs> คลิปสั้นมาก <laughs> ไม่เป็นไรสั้นดีกว่ายาว อ๋อค่ะ เดี๋ยวย้อนปอกกันในก่อนนะคะเนาะ เจอกันใหม่ค่ะ
ရာဇစကဝတိတုအာရဏကိသံတုခေဝညာသတ္တမုနိရာဇတ
ว้าน่าลึกน่ะ